สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องฟูจินะคะ วันนี้เนี่ยเจ้ายูนิคอร์นกับเจ้าลิงเนี่ยนอนหลับ กระต่ายน้อยนอนหลับกับม้า นี่เจ้าตัวใหญ่ก็มา ตอนนี้นะคะ ตอนนี้หนูเป็นห่วงยูนิคอร์นมาก นะคะ เพราะว่า ยูนิคอร์นเนี่ย น่ารักแต่เขาเป็นไข้ น้องยูนิคอร์นเป็นไข้ค่ะ นะคะขอเปิดไมค์ก่อน
The Bluetooth device is ready to pair.
ตอนนี้ยูนิคอร์นเป็นไข้ เพิ่ง นอนตอนกลางคืนมา โอเค แป๊บนึงนะ ยูนิคอร์นนอนหลับไปก่อน จิ้งจก จิ้งจก
เดี๋ยวตุ๊กตาเดี๋ยวเยอะมากเลยฟูจิอันไหนจะเอาไม่เอาจะได้ไปให้คนอื่นเขาบ้าง แล้วมาม่าเก็บไว้เรียบร้อยแล้วฟูจิก็มาลื้อออกมาเล่นอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าฝุ่นมันเยอะมาก
หนูกลัวตุ๊กตา
มันตายแล้วจิ้งจกอ่ะ
หนูกลัว
แล้วกระดาษทิชชู่มา
โอเค ที่ไหน
ทิชชู่อยู่ไหนล่ะดูสิดูไม่ใช่มาถามให้ไปหามา
ทิชชู่หมด
กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำหมดหยิบอยู่ตรงนี้ อยู่ในถุงหยิบออกมา มันตายเล่นแบบมันไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะแปลว่ามันตายแล้ว มันยังเดินอยู่ไหม เดินป่ะ
หนูไม่เห็นเลย
อ่ะไม่เห็นมันแปลว่ามันไปแล้วอะเด็ก นี่ไงตายอยู่นี่ไง แห้งแล้วเอากระดาษหนีบไปทิ้งถังขยะ หยิบไปทิ้งถังขยะ เออหยิบไป มันตายแล้วมันตายแล้ว ไม่รังเกียจ
อิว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  ตอนนี้ค่ะน้องยูนิคอร์นเป็น
แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ไข้
เดี๋ยวเวลาเทนไปโลตัสเขาเล่นอันนี้กันตัวเองก็แบตหมด
65 นะคะตอนนี้เขาเป็นไข้อยู่ เนาะ ไหนดูสิ ตัวร้อนไหม ติดแล้วเนาะตอนนี้ก็นอนอยู่ นอนหลับ ส่วนตัวทุกตัวตื่นนะคะตัวนี้นอนหลับอยู่เลย เป็นคนที่ตัวนี้มันเป็นไข้ ค่ะเลยต้องให้มันนอนตรงนี้ ต้องให้มันไปนอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูไปสืบสวนกับมันค่ะ เป็นไข้ไหม เจ็บเปล่า ฮะ เอาล่ะหนูขอเปลี่ยน